เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาปลัง รอการโอนเงินอย่างใจจดใจจ่อ ซึ่งล่าสุดในวันนี้จะไม่มีการโอนเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก่อนหน้านั้นแอดได้อัปเดตจากสสบิ๊กชัชวาลแพทยาไทย ได้ชี้แจงทั้งสาเหตุและเหตุผลที่ยังไม่ได้รับเงินในครั้งนี้นะคะ วันนี้เราจะมาฟังจากคุณอนุวัตจัดให้ พูดถึงในวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ยังไม่มีการโอนเงินพี่น้องชาวนาปลังกันในกลุ่มแรกนี้นะคะ ไปรับชมรับฟังคุณอนุวัตจัดให้
วัดคะเงินชาวนาหนึ่งกันยายังไงคะจะได้ไหมคะ
ครับ อ๋อเงินชาวนาที่บอกว่าจะช่วยเหลือไร่ละพันเนาะครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่ก็คือหนึ่งหมื่นบาท
ค่ะ
ให้โอนไม่ทันหนึ่งกันยาจ้าทำไมถึงโอนไม่ทันธกสก็พร้อมนะอ๋อธกสเนี่ยพร้อมที่จะโอนอยู่แล้ว
อ่า
ทุกอย่างพร้อมแล้วแต่มันติดปัญหาที่ รัฐบาลเองบอกว่ารอบนี้ขอมีมิติใหม่ก็คือว่าถ้าเกษตรกรเนี่ยอยากจะได้เงินช่วยเหลือไร่ละพันเนี่ย ต้องไปลงแอปทางรัฐอีกเพิ่มความยุ่งยากยุ่งยากไปอีกหนึ่งอย่าง
อ๋อ
คือคุณพ่อคุณแม่ต้องลงแอปทางรัฐ นะลงแอปทางรัฐเสร็จสับปั๊บธกสถึงจะโอนให้เข้าบัญชีโดยปกติแล้วเนี่ยไม่ต้องลงก็คือว่าก็ธกสโอนให้เลย
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยทำให้หนึ่งกันยาโอนไม่ได้คำถามต่อไปแล้วจะได้อีกเมื่อไหร่ ก็ตอนนี้ธกส กับทาง กรมการข้าวแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็ต้องไปคุยกัน ว่าตกลงแล้วจะเอายังไงกันต่อ
อืม
จะลงแอปทางรัฐใช่ไหมอ่าถ้าลงแอปทางรัฐเงินก็จะล่าช้าออกไป คือก็ติดแค่ตรงนี้แหละก็จะถามว่าก็คงจะประมาณกันยานั่นแหละเขาก็ว่านะแต่เชื่อเหอะระบบมันจะซับซ้อนของเดิมง่ายอยู่แล้วแต่ก็เชื่อว่ากรมการข้าวบอกว่าคือต้องการเอาข้อมูลไปพัฒนาสร้างศักยภาพอะไรต่างๆนานามากมายอ่ะก็ให้เหตุผลของกรมการข้าวก็ว่ากันไปแต่ไปเริ่มรอบหน้าได้ไหมครับ
อืม น่าใช่
รอบนี้ชาวบ้านเขาอยากจะใช้เงินแล้วปุ๋ยยาแพงเนี่ยเขาก็อยากจะใช้เงินแล้วแต่ตอนนี้ก็คือเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆคือมันก็คงได้กันยานั่นแหละแต่อย่าลืมนะตาสีตาสาเนี่ย เขาก็ไม่มีสมาร์ทโฟนเนาะ
ใช่แล้วถ้าไม่มียังไงอ่ะ
ก็อาช่วยเพื่อนบ้านนะกำนันผู้ใหญ่บ้านเกษตรอำเภอก็ต้องมาช่วยเขาหน่อยแล้วกันนะไปยืนยันในแอปทางรัฐนะเพื่อจะให้ธกสเขาจ่ายเงินให้แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวฐานข้อมูลเนี่ยเราเป็นประเทศร้อยแอปเนาะเพราะอะไรแอป
อืม เยอะมาก
แอปก็มีอยู่แล้ว ฟาร์มบุ๊กอ่ะเราก็ลงมีข้อมูลอยู่แล้วทำไมไม่โอนข้อมูลกันเอาอยากจะมีให้ไปลงข้อมูลในแอปทางรัฐอีกนี่แหละครับเกษตรกรไทย
อืม อืม